ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพัทลุง ถามหากันมา หลายรอบแล้วฮะกับคันนี้ อยากรู้ว่าคันนี้ทำไปแล้วยังอยู่หรือเปล่านะฮะสำหรับคัน น่าจะเป็นคันแรกๆฮะคันนี้แท็กเหล็กนะฮะ ก็ยังอยู่กันอยู่ครับคันนี้ยังทำงานอยู่ปกติครับ ตามที่หลายคนถามหาเข้ามา กับตัวคูโบต้า หนึ่งร้อยห้า X ครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นช่วงล่างนะฮะ เป็นแท็กเหล็กคันนี้ นี่ฮะกำลังเกี่ยวแปลงนี้อยู่ นี่ครับ แสงอาจจะไม่อำนวยเท่าไหร่ นี่เจ้าของ ฮะ เสี่ยโจ <laughs> เป็นไงบ้างพี่ ใช้ไปตอนนี้
บายเม็ด
ช่วงล่างกับช่วงบน ช่วงบนผุก่อนแล้วใช่ป่ะ
ข้างบนปลุกเม็ดแล้ว
<laughs> บอกแล้ว
ปลุกเกลี้ยงเลยข้างบนข้างล่างหายห่วง
ข้างล่างหายห่วงครับ เปลี่ยนเป็นแทคนิคนะฮะ แต่ข้างบนเนี่ยเริ่มผุก่อนแล้วครับ ตรงนี้ถ้าเจ้าหน้าที่คูโบต้าดูอยู่ ผมแนะนำเลยฮะ ผมทำ YouTube มาเยอะแล้ว เปลี่ยนช่วงบนที่เป็นเหล็กอ่ะ บางๆอ่ะ เปลี่ยนเป็นสเตนเลสฮะ รับรองว่ารถของคุณทนแน่นอนครับ ส่วนช่วงล่างก็เปลี่ยนเป็นอะไรนะ ก็เรียก กับแยกอิสระ
แตกเหล็ก
เป็นแท็กยางก็ได้แต่ให้
แตกเหล็กแมคโคร
แต่ให้มันเป็นเลี้ยวแยกอิสระครับ แบบนี้ก็ อ่า มันจะโอเคหน่อย นี่เหมือนคันนี้แยกอิสระ นี่เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ นี่ถ้าเป็นแท็กยางตัวเลี้ยวปกติอะ มีโอกาสติดสูง
นู่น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 
นี่นี่เดี๋ยวไปดูตรงนู้น ตรงนู้นเมื่อก่อนขนาดรถ ตัวใหญ่นะ เลี้ยวอิสระยังติดเลยฮะ แต่นี่ด้วยคุณสมบัติของตัวเขานะฮะ น้ำหนักเบา แล้วก็เปลี่ยนเป็นแท็กเหล็กฮะ ก็จะเกี่ยวง่ายหน่อย แต่ถ้าถามผมว่าช่วงนี้อู่ไหนรับทำบ้างนะฮะ ผมบอกไม่ได้เลยครับ เพราะว่าที่ ทำอยู่ <laughs> ตอนนี้ โอ้โห ติดตามใครไม่ได้เลย
เต็มที่ <laughs> เต็มที่
<laughs> นะฮะ ต้องหากันเองฮะ แต่แนะนำให้ได้ฮะว่า ว่าถ้าทำแบบนี้แล้วมันดีครับ มันดี
เขาต้องใช้ว่าเคลือง
เออ
ว่าเคลืองเซ่ซูมันดีไว้ไม่ไว้
อ๋อ
เนี่ยใจงาน
นี่นะฮะ เครื่องก็ยังเป็นเครื่องเดิมฮะ เครื่องคูโบต้าเนี่ยครับ แล้วก็ อัดปั๊มเบอร์ยี่สิบเอ็ดเข้าไป ปั๊มแฝดเบอร์ยี่สิบเอ็ดฮะ แล้วก็ อ่า มอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์อะไรนะ มอเตอร์โค
โคสี่สิบ
โคสี่สิบนะฮะมอเตอร์สวิง
ตัด
มอเตอร์สวิงแมคโครนี่แหละ ตัวร้อยยี่นี่แหละ นะฮะ ไม่มีปัญหาฮะ ช่วงล่าง นะครับ ก็สนใจก็สำหรับแท็กเหล็กฮะ ไม่ต้องโทรมาถามผม หาอู่ต่อกันเองเลยนะฮะ <laughs> ถามผม ผมก็ไม่รู้จะแนะนำตรงไหนแล้ว เยอะครับ ถ้าเท่าที่รับสายมาเนี่ยเป็น ยี่สิบสามสิบ รายนะฮะ ต่อปีนะฮะ ที่จะเปลี่ยน ผมก็เลยถามก่อน ข้อแรกเลยผมถามก่อนว่า รถคุณกี่ปีแล้ว ก็บอกว่าสามปี สามปีจะเปลี่ยนเป็นแท็กเหล็กเนี่ย ไม่ต้องแล้วครับ มันไม่คุ้มทุนแล้ว เดี๋ยวช่วงบนมันก็ผุนะฮะ แต่ถ้ารถปีแรกออกมาได้ปีครึ่งแบบนี้เกี่ยวนาปีนาปังแล้วจะเปลี่ยนเนี่ยอันนี้ยังได้อยู่ครับ เนี่ยดูการเดินนะ อันนี้แบบ ยังเร่งเครื่องไม่เต็มนะครับ ยังแบบเบาๆอยู่ เครื่องก็เป็นเครื่องเดิม คันนี้ก็จะไปไล่สูตรอะไรใหม่หมดแล้ว นะครับ นี่ครับ เห็นไหมการเลี้ยวมันจะคล่องตัวกว่านะครับเห็นไหม โอ้โหโห เห็นไหม นี่นะครับ ร้อยห้า X ตัวแรกของพัทลุง
พยายามเตือนลูกค้ากันว่าอย่าไปลงเสืออู เนี่ย ไอเสียหน้าเรื่องอูถ้าไม่ดีอะ
อ่า
ไล่ทวนนะโดนจังเสียเลย
เนี่ยพี่ก็บอกมาครับ เรื่องของอู่ที่จะไปทำจะไปประกอบนะฮะ แต่ถ้าจะโทรมาถามผมก่อนนะได้ครับ ว่าอู่นี้สมควรไปไหมอู่นั้นสมควรไปไหม มีอยู่อู่สองอู่นี่แหละที่ผมไม่แนะนำ นะครับ แต่ถ้าเป็นอู่อื่นที่จังหวัดอื่นก็ สนใจก็เหมือนมีอยู่ที่ชัยนาทมี
ช่างต่ายพิจิตร
ที่พิจิตรมี นะครับ ก็ไปติดตั้งกันได้ครับ มันคุ้มนะฮะ ถามว่าคุ้มไหมช่วงล่างเราหมดปัญหาไปเลย เราไม่ต้องมาเปลี่ยน roller เรา ไม่ต้องมาเปลี่ยนไอ้พวกเฟือง sprocket เราไม่ต้องมานั่งดูล้อนำ แบบลายไล่กันอยู่นะฮะ
ก็คิดง่ายๆโซ่เส้นเดียว
เออ
ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยกี่ปีแล้ว
นี่ นี่ตอนนี้โซ่เส้นเดียวใช้คุ้มไปเลยฮะ
roller ชุดเดียวไม่เคยเปลี่ยน
เออ นะฮะ นี่พี่ก็บอกอยู่ roller ชุดเดียว ตั้งแต่ตั้งแต่
ตั้ง สองปีแล้ว
ตั้งแต่ทำมา
อืม
อ่า ตั้งแต่ทำมายังไม่ต้องเปลี่ยนเลยเกี่ยวไป ผมว่าสองพันกว่าแล้ว
สองพันสามพันไปแล้ว
เออ สองพันสามพันเนี่ย ไม่ต้องแล้วอันนี้ เพราะว่ารถมันน้ำหนักเบาครับ น้ำหนักเบา ข้อแรกเลยก็คือโซ่ไม่กิน roller ไม่รับน้ำหนักเยอะเนี่ย มันก็หมดปัญหาเรื่องเปลืองพวกนี้ไปแล้ว
sprocket ของคูโบต้าคู่หนึ่งอ่ะ พันห้าพันหก
อ่า
แต่อันนี้ข้างหนึ่งสองพันห้าแต่แต่ของคูโบต้าหกร้อยชั่วโมงไม่เกินเปลี่ยนแล้ว
อ่า อ่า อ่า
แต่อันนี้ อ่าเพิ่งเปลี่ยนพร้อมโซ่เนี่ย
อ่า นั่นแหละครับ
ยังไม่ได้เปลี่ยนด้วยซ้ำตั้งแต่โน่นมาเลย
เออ
มันคุ้มค่ากว่าเยอะ
นี่ฮะ นี่จากปากเจ้าของรถครับ
แต่ข้างบนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงผุหมดแล้ว
<laughs> ข้างบนก็เหมือนที่ผมบอกฮะ ถ้าส่วนไหนที่ถ้าเราเป็นช่างนะฮะ ถ้าที่ไหนเป็นช่างอยู่ไอ้ตรงไหนก็พอเปลี่ยนได้ ส่วนที่มันเป็นสัมผัสอ่ะ เหมือน
โอ้ไปเลย
อะไรที่เปลี่ยนได้เปลี่ยนเป็นสเตนเลสไปเลยฮะ
คันนี้ครึ่งคันแล้วแต่เลส
คันนี้เปลี่ยนเป็นสเตนเลสเกือบหมดแล้วฮะ เหมือนในตู้ในอะไรเนี่ย อ่า ซี่รอบอะไรก็เปลี่ยนเป็นสเตนเลสแล้วนะครับ
นั่นหนุ่มโป้งลงไปในปูได้แล้ว
เปียตกจัมโบ้
ไม่พอ
เต้ของโก้เลย ไม่โป้เลย
ห้าเย็น นี่นี่เจอนี่มั้งเหรอ
ไหนได้
แต่ว่าไม่ได้ที่เบียร์แล้ว
นี่ ข้าว ข้าวอะไรเนี่ยหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
กขหกหนึ่ง นี่ฮะทุ่งนี้ของเสี่ยโจฮะเขาเกี่ยวเองทั้งหมดเลย มันไหม
มันสัมปทาน เขตสัมปทาน
อันนี้ อันนี้เกี่ยวเองกันนะ
เกี่ยวกัน
เลยอยู่ด้วยนะ
อืม บริเวณนี้เขตสัมปทานปีที่
เมื่อวานผมก็มาเกี่ยวนี่ฮะเพราะว่าเจ้าของพื้นที่ไม่อยู่ พอเจ้าของพื้นที่มาวันนี้เรากลับบ้านครับ <laughs> เราอยู่ไม่ได้ <laughs>
อันอันไปก้องไหนดีจะไม่แล้ว
ไม่ที่
มันโตไหม
ไม่ไม่พอนะหมูปีไม่ได้ตามมันเลยเกี่ยว
ไม่ไหว
ถ้าเช็คตามรายไม่พอ แต่ที่รักร้อนไปนะ
คือหน่อยเดี๋ยวเราโตดีดีนี่
ไปเกลืองใช่ไอ้นั่น
นี่ครับ
ต้องแบบบ้านดีนะไม่เดือน
นี่ตอนนี้อัตรากินน้ำมันเหมือนเดิมมั้ง
อ่าฤดูกาลนี้ค่อนข้างสูงรอยว่า แต่ว่าฤดูกาล
พอน้ำลึกเกี่ยวไหม
มันแต่ฤดูกาลก่อนๆไม้ทุก
อ่า
น้อยว่า เครื่องเดิม
อ่า
เออน้อยว่าเต็กเดิมลั่น
น้อยกว่าแท็กเดิมฮะเพราะว่าแท็กเดิมมันเป็นยางเนี่ยมันกดมันหนักครับ แต่ถ้าเป็นแท็กเหล็กตัวนี้มันจะลื่นให้ครับ มาถ้าคนใช้รถอยู่ก็จะรู้ครับ นี่ครับ เห็นไหมตอนเลี้ยวเนี่ยมันจะลื่นให้มาเลยแต่ถ้าเป็นแท็กยางอ่ะของเดิมของเขาอ่ะ อ่ามันจะกอดดินมาด้วย โอ้โห
เนี่ย
โชว์กล้องแล้วโชว์กล้องแล้ว
กับกับงานเป็นแบบนี้
ข้าวมันหนาครับนี่
เรียกพี่ตามน้องไม่ไม่อะไรเงี้ย แล้วก็มาเอาแล้วมันกูร้อนละลักเลยตั้งจังหวะแล้วผักอะไรกู้เลย นี่กู
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะอะไรพอนะก่อนตัดเล่นกูกูวิ่งไปรับนักเรียน เอาละเลยวันนี้เนี่ยมาทางนี้แต่เดี๋ยว
เจ้าดูด เจ้าดูด
กับกับลายนี้นะตึงกระดังเนี่ยตามหน่อยเลยไปหน้าหน้านั่นแจ็คได้ไหมวันนี้
อืม
ไปเนี่ยมาย่างป่าโน่ไอ้มึงคนคนมาตังหรือเราคนได้หรือใจโดนนี่มา
โอ้โหข้าวหนามากเลยครับ
วายปีมึงก็เป็น
อันที่ได้โลดนั่นเกลียวไว้นู่หมด เกลียวตัวที่พี่บอกเลยว่า
อืม
อันที่ได้โลด พอรู้แล้วนี่ประกองไอ้กามยามนี้ ตัวเกายาวก็ตายเลย
อืม นี่ครับ โอเคครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดูกันแค่นี้นะครับ แล้วก็ ยังอยู่ครับคันนี้สำหรับคนที่ถามหากันก็มาว่าคันนี้ยังอยู่หรือเปล่ารถเขายังเกี่ยวดีไหมยังเกี่ยวดีปกติฮะทำงานกันอยู่ โอ้โห คนขับเปิดไฟแล้วครับ ของผมตู้แอร์ยังไม่เปิดเลยป่านนี้
<laughs> ครับตาลาย
<laughs> แต่นี่คนขับเปิดแล้วครับ ไม่ไม่ใช่ตู้แอร์นะฮะ <laughs> เปิดแล้ว
ที่เปิดไม่ใช่เปิดเพราะอะไรครับอ่ากลัวว่าไฟช็อต
เอ
<laughs> ถ้าไฟช็อตต้องจอด
อ อ่าต้องเปิดไว้ก่อน
<laughs> ถ้าช็อตได้กลับมาทำ
วอร์ม วอร์มไฟ วอร์มไฟก่อน โอเค ลากันไปก่อนครับคลิปนี้ ให้ดูกันแค่นี้ครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ ตอนนี้โควิดด้วยอะไรด้วยก็ไม่ได้ไปถ่ายที่อู่ก็ดูคลิปเก่าๆกันไปก่อนนะครับ แต่คลิปนี้ที่บันทึกก็วันนี้วันที่ บันทึกวันที่เท่าไหร่วันนี้ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะฮะสิงหาหกสี่
ถ้าว่าลง ถ้าว่าลง YouTube มันถ้าว่าใครสนใจ คืออยากรู้ไอ้ท่ามผีก็ได้เข้ามาใน Facebook คอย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 นี่เลยก็ได้
อืม นี่ฮะ ถ้า ถ้าอยากรู้ก็ Facebook โสภิฐาฟาร์ม โสภิฐาก็เข้าไปดู เข้าไปดูในเพื่อนของพฤกษาฟาร์มครับ พิมพ์ว่าโสภิฐาสระโอสกสลา
ถอดตันฐาน
ทอทันฐาน
อืม
อะไรอีกอะ
<laughs> สอฤาษีต่อตันฐานสระอาเออ
เออ มั่วแล้ว ผมก็มั่วแล้วตอนนี้ก็ไปดูเพื่อนของผมฮะ ใน หรือว่าทักแชทมาถามผมอะ ของพฤกษาฟาร์มนี่แหละ Facebook นะฮะ อย่าไปในเพจนะฮะ ในเพจเนี่ยผมไม่ค่อยได้ตอบ อ่า สำหรับเพจแต่ถ้า
อย่า
ถ้า Facebook เนี่ยผมตอบไว
อย่าไปหลงเชื่อ
ครับ
อู
เพราะว่ามันมีมาหลายเคสแล้วลูกค้านะครับ หลายเคสแล้ว ที่ไปหลงเชื่ออู่ที่บอกว่าเอามาผมทำได้ เอามาผมทำให้ เขาทำได้จริงครับ เขาทำให้จริง แต่ บางคนก็โดนหลอกไป บางคนก็เขาทำให้ อันนี้ผมก็มันแล้วแต่ดวงของท่าน
อันนี้แก้งานเป็นแสนนะกันนี้
<laughs> แต่แก้งานก็งานโดนงานก็มีต้องแก้ด้วย ก็แล้วแต่ครับ ตรงนี้ถ้าอยากได้อยากนั่นจริงๆก็โทรมาถามกันนะฮะ โอเคครับ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า โควิดรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ ตอนนี้ไม่ได้ไปอู่ไหนกันเลยนะฮะ โอเค ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ถ้าเด่นเป็ดมาเลยก็ ก็ไม่ตักไม่ได้เลยนะ
ไม่เห็นมึง
ไม่ไม่ใช่กับผมกับพี่โจ้
ไม่เห็นเหรอพี่อยู่นี่
แต่เด็กกี่รถไปดำๆเนี่ยมันไม่ล่ะ
ไม่ร่มแต่เล่กัน
ไปนู่นเนาะ
ลงไปนู่นไปอยู่ตรงนี้มาขายข้าว
อ๋อ
ปีมันเห็นแต่พ่อเดี๋ยวเดินเพชรมาไม่ได้
เออ
<laughs> บางทีเขาเล่นในจ่ายโจนปี